เขาแจกกันตรงนี้ไม่ต้องลงชื่อ
ปรบมือดังๆกว่านี้นะคะ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะพร้อมกับครูสุชินศรีสุวรรณนะคะ อ่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ครูอีทนะคะสนธยาเยาวลีนะคะ อ่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะน่ารักมากๆเลยมีสื่อมาจากหลายสื่อมากๆเลยนะคะมีอีกไหมคะ ได้นะคะ อ่าสวยงามมากเลย อ่านะคะขออนุญาตเชิญวิทยากรนะคะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะบางท่านก็กำลังเดินทางมานะคะอ่าทุกท่านคะกดไลค์สักหนึ่งภาพนะคะทุกท่านเลยนะคะ อ่าหนึ่งสองสาม อ่าขอทุกท่านนะคะกำหมัดแน่นๆนะคะระวังคนข้างๆนะคะส่งเสียงเฮดังๆนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมด้วยนะคะหนึ่งสองสามเฮ อ่าเรียบร้อยมากเลยนะคะให้ทำอะไรก็ทำนะคะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะครูจิตอาสานะคะแล้วก็พี่อีทด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันต่อนะคะจริงๆเนี่ยวันนี้นะคะจะมี
ปีกล้น อ๋อกะปิล้นโอ้นี่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะกะปิล้นมีไหมคะ มีหมวดขนมหน่อย แกงหมูชมวงนะตอนนี้ยังมีก็ถือว่าพี่ๆที่นี่นะคะมี ศักยภาพนะมีความรู้นะคะมีประสบการณ์นะแล้วก็มีโอกาส